สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อัปเดตให้กับแฟนแมนยูก่อนนะครับ ผมนะครับพอดีไปทำภารกิจมานะครับเพิ่งกลับมาจากการทำธุระนะครับก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้ทำข่าวได้แค่คลิปเดียวนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมไล่ตามนะครับอัปเดตนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็การทำนายผลนะครับเกมการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเล่นเกมกลางสัปดาห์2นัดนะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวจะสรุปให้เสร็จแล้วไปที่ดีลการซื้อขายนักเตะเลยนะครับก็ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยโปรแกรมการแข่งขันนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเล่นในคืนวันอังคารนะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับวันนี้ที่ผมอัดข่าวอยู่วันจันทร์ต้องรอพรุ่งนี้นะ MANCHESTER UNITED เล่นเกมกลางสัปดาห์กับเลสเตอร์ซิตี้ หลังจากนั้นนะครับวันพฤหัส เล่นอังคารเสร็จมาเล่นพฤหัสต่อเจอกับลิเวอร์พูล สิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงคือ rotation เราอยากเห็นนะว่าโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ย จะจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงยังไงนะครับ มีหลาย choice มากที่เขาดึงดาวรุ่งในทีมนะครับในทีมเยาวชนขึ้นมาช่วยด้วยนะครับโซชาในเวลานี้แต่การเจอกับเลสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวมีรายละเอียดนะครับก็นี่คือโปรแกรมการแข่งขันและเวลาแข่งขันนะ เล่นกับเลสเตอร์แข่งเที่ยงคืน เล่นกับลิเวอร์พูลคืนวันพฤหัสแข่ง 02:15 น.นะครับก็ติดตามชมได้นะครับ ในส่วนของอันดับตารางคะแนน พูดให้เคลียร์ MANCHESTER UNITED นะครับมี70คะแนนเหลือการแข่งขันอีก4นัด เชลซีเนี่ยเหลือ3นัดเท่ากับเลสเตอร์มี9คะแนนนั่นก็หมายความว่านะครับถ้าเกิด MANCHESTER UNITED นะครับเก็บชัยชนะเกมใดเกมหนึ่งได้หลังจากนี้นะ แค่เสมอก็พอ เขาจะการันตีอันดับ2เอาสั้นๆนะครับการันตีอันดับ2เลยแต่ให้ชัวร์ๆนะเก็บ3แต้มอีกสักนัดหนึ่งให้มันขาดไปเลยนะครับก็จะได้ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับแต่ให้แมนยูคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเขาก็ได้ไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ดีนะครับมีหลาย choice มากนะ นี่คือการการันตี อันดับ2นะครับผมพูดสั้นๆนะว่าถ้าเกิดแมนยูเก็บ3แต้มได้ในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับก็คือการันตีอันดับ2ชัวร์เลยประมาณนี้นะครับ เรามา preview กันนะครับก่อนเกมการแข่งขันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเวลาเที่ยงคืนเนี่ยก็มีข่าวอัปเดตมานะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงทีมของโอเลกุนนาร์โซชานะครับ ชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่าเนี่ยมันก็เป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับแต่สิ่งที่ยากของโซชาในเวลานี้คือการ rotation นักเตะนะครับเมสันกรีนวูด เอดิสันคาวานี่ยังคงจะต้องทำงานหนักในตำแหน่งแดนหน้าแน่นะครับ คาวานี่เนี่ยลงมาในฐานะตัวสำรองนั่นก็หมายความว่าในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคาวานี่มีโอกาสยืนตัวจริงอันนี้ผมพูดในแดนหน้านะ ในส่วนของโซชาเนี่ยผู้พูดในงานแถลงข่าวนะครับว่าเขาเองเนี่ย ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนนะกับการเล่นเกมกลางสัปดาห์2นัด ผมขออนุญาตพูดรายละเอียดนะครับว่าใครลงสนามให้กับแมนยู มากที่สุด เราจะรู้ว่าเป็นแม็กควายเนาะแต่อันดับ2 3 4 5คือใครนะครับดูตามภาพนะครับผมเอาแบบเร็วๆเลยนะ ผู้เล่นที่ลงสนามมากที่สุด ทุกวินาทีของแมนยูคือแฮร์รี่แม็กควาย แต่ในนัดนี้เขาจะไม่ได้ลงสนาม อันดับ2นะครับเป็นบิซาก้านะครับ 4,409 นาที อันดับ3บูโน่ เฟอร์นันเดสครับ 4,272 นาทีแล้วก็ไล่ลงมาเป็นมาคัส แรดฟอร์ด วิกตอร์ เลดินเลิฟ เฟร็ด ลุคชอ แม็กโทมิเน่ ดาบิด เดเคอาร์ เมสัน กินวูดตามลำดับ นี่คือจำนวนผู้เล่นขอไปนะครับจำนวนเวลาที่ผู้เล่นแต่ละคนลงมากสุดไปน้อยสุดนะครับเราจะเห็นตามนี้นะครับ ทีนี้ความพร้อมของทั้ง2ทีมเนี่ย Manchester United นะครับเอาเจ้าบ้านก่อนเนาะก็แมนยูเนี่ยที่แน่ๆนะครับจะ ไม่มีแดเนียลเจมส์นะครับจะไม่มีแดเนียลเจมส์ แล้วก็อองโตนี่มาซิเยา ฟิลโจน คือมาซิเยาเนี่ยวิ่งที่สนามซ้อมเจมส์เนี่ยเหมือนจะพอเล่นได้บ้างแต่ว่าโซชาคงจะไม่เสี่ยงนะครับเอริกบายี่กลับมาแล้วนะก็น่าจะลงสนามแทนแฮร์รี่แม็กควายไปเลยนะครับแต่ต้องดูเอโซตูเซเบ้ด้วยนะเพราะว่าตูเซเบ้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับอเล็กเทเลสต้องมาแน่นะครับแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสของเดนนี่ฟันเดเบกนะ แล้วก็ในส่วนของ อาจจะมีดาวรุ่งบางคนนะครับอามัดเดียโรน่าจะถูกดึงตัวขึ้นมาเป็นตัวสำรองนะครับฮวนมาต้านี่ต้องใช้งานแน่แหละนะครับแล้วก็ในทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมเชื่อว่านะ แบรนดอน โรเจอร์นี่เขาจัดเต็มแน่นอนนะเพราะว่าอะไรอะเพราะว่าพื้นที่อันดับ3เนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ความพร้อมแบรนดอน โรเจอร์จะจัดชุดใหญ่นะครับแต่ในเกมนี้อาจจะพักเมดิสัน จะพักกับเมดิสันก่อนนะครับแต่ต้องดูเหตุการณ์ก่อนนะว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่า อาโยเซ่เปเรสนะครับก็อันนี้ก็ต้องเช็คความฟิตนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับเอ็นดีดีตีเลอมองอันนี้น่าจะลงประจำตำแหน่งแดนกลางผมพูดแบบ เลสเตอร์ซิตี้นะเข้ามาเต็มแน่นอนเพื่อเอาชนะแล้วก็การันตีขึ้นมาที่3อีกครั้งให้อยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เนี่ยเลสเตอร์จัดเต็มแน่ประมาณนี้นะครับ เรามาดู line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านนะครับ line up ผู้รักษาประตูในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันผมเชื่อว่านะเขาจะเก็บดาบิด เดเคอาเนี่ยไว้เจอกับลิเวอร์พูลผมเดาเลยนะครับสำหรับโซชานะ คู่เซนเตอร์นะครับจะเป็นตูเซเบ้กับเอริกบายี่นะครับลีดิเลิฟเนี่ยน่าจะได้พักนะเพราะว่าเราเห็นจังหวะของลีดิเลิฟแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องพักอะนะครับแบ็กซ้ายก็จะเป็นอเล็กเทเลสนะครับแล้วก็แบ็กขวาน่าจะเป็น วิลเลียมน่าจะดึงดาวรุ่งมาช่วยนะครับส่วนมิดฟิลด์ holding ball นะครับก็จะเป็นเนมันยามาติชนะครับแล้วก็คู่กลางก็จะเป็นดันนี่ฟันเดเบกนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจับคู่กับพอพ็อกบานะครับผมเชื่อว่าต้องมีตัวหลักประคองอยู่อะต้องมีพอพ็อกบาประคองแล้วก็ในส่วนสามประสานเกมลุกนะครับต้องใช้แรดฟอร์ดอีกแล้ว ต้องใช้แรดฟอร์ดส่วนจะให้อามัดเป็นตัวสำรองของแรดฟอร์ดเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องไปนะครับแต่ต้องใช้แรดฟอร์ดก่อนแล้วก็ฮวนมาต้าต้องลงสนามเป็นตัวจริงรวมถึงคาวานี่นัดที่แล้วเป็นตัวสำรองต้องลงหน้าเป้านะครับฉะนั้น 11 ผู้เล่นตัวจริงของ Manchester United เนี่ยน่าจะเป็นรูปนี้แหละนะครับก็เป็นการทำนายจากสื่อต่างประเทศล้วนเลยที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ก็ทีนี้มาดูที่การทำนายผลกันบ้างนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่า ถ้าดูจากฟอร์มก่อนนะเดี๋ยวจะทำนายผลต้องดูฟอร์มผมลืมไปเลยฟอร์มการเล่นของ Manchester United เนี่ยดีกว่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับ สำนักข่าวต่างประเทศ ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านนะครับเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ1-1 อีกครั้งนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านนะครับเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ1-1นะครับคู่นี้น่าจะคือแมนยูต้องส่งตัวสำรองลงอะเลสเตอร์จัดเต็มเนี่ยมันต้องสูสีประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของ11ผู้เล่นตัวจริงล่าสุดกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอเลกุนนาร์โซชากันนะครับวันนี้บทสัมภาษณ์มีความสำคัญและบอกอะไรหลายๆอย่างกับสภาพทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลานี้นะครับโอเลกุนนาร์โซชายอมรับนะครับว่าเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะต้องสู้กับเลสเตอร์ซิตี้ กับตัวจริงของเขา โซชากล่าวแบบสั้นๆแต่จบนะว่าเป็นไปไม่ได้ เราไม่สามารถใช้ผู้เล่น 11 ผู้เล่นตัวจริงของเราเจอกับเลสเตอร์ซิตี้แน่ นักเตะบางคนนะครับเหนื่อยล้า แล้วก็บางคนมีปัญหาการบาดเจ็บ ผมหวังว่า เราจะเล่นได้เต็มที่แค่ไหน นี่คือสิ่งที่โซชาห่วงนะครับ มันยากสำหรับการจัด 11 ผู้เล่นตัวจริง และที่สำคัญก็คือหลังจากแข่งกับเลสเตอร์ซิตี้เสร็จต้องเจอกับลิเวอร์พูล ดาวรุ่งบางคนที่ถูกดึงขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นโชราชอไทอายุ 17 ปี อามัดเดียโรอายุ 18 ปี ล้วนแต่จะต้องมานั่งที่มานั่งสำรองและยังมีนักเตะคนอื่นๆอีก ที่จะต้องมาหมุนเวียนกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความแตกต่างแน่นอนนะครับกรีนวูดก็ต้องการเวลาพักเนาะ คงใช้งานกรีนวูดไม่ได้ตลอดเวลาหรอกโซชายอมรับนะแล้วก็คาวานี่ คุณจะให้คาวานี่ลง 90 นาที 2 นัดใน 2 วันเป็นไปไม่ได้นะครับเขาต้องมีเวลาพักแน่ก็เป็นคำที่โซชาแจ้งล่วงหน้าไว้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการอัปเดตนะครับอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กควายล่าสุดนะครับก็แฮร์รี่แม็กควายนะครับจะพลาดการลงสนามกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากเกมที่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นเกมแรกเลยนะ แล้วจะต้องมีการเช็ครายละเอียดอีกครั้งนะครับตอนนี้ยังไม่ครบ 48 ชั่วโมงเลย ต้องน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับข้อเท้าซ้ายที่มันบิดนะครับตอนนี้เองเนี่ยเชื่อกันว่านะครับแม็กควายเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะพลาด รอบชิงชนะเลิศนะ แต่ผมไม่เชื่อผมจะรอ Official จากสโมสร Manchester United อย่างเดียวผมได้ความยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับแต่ตอนนี้นะครับพลาดกันลงสนามกับเกมเลสเตอร์ซิตี้แน่รอผลการสแกนออกก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่ข้อมูลต่างๆสถิติต่างๆนะครับว่าในปีนี้นะครับเรื่องราวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับตั้งแต่มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยิงจุดโทษไปเยอะมากเลยนะ การที่แต่ละทีมนะครับได้จุดโทษนะครับไม่ใช่หมายความว่าสโมสรใดสโมสรหนึ่งเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่หมายความว่าเขามีอภิสิทธิ์ในจุดโทษแต่การได้จุดโทษเป็นสิทธิ์ของกรรมการที่ตัดสินนะครับแล้วก็มี VAR เนี่ยกรอซ้ำอีกที ทีนี้ลองมาดูตารางนี้นะครับจุดโทษพรีเมียร์ลีกนะครับ จะสังเกตได้ว่าปี 2020-2021 มีจุดโทษเกิดขึ้นมากที่สุดตั้งแต่แข่งพรีเมียร์ลีกมาคือ113 ครั้ง113 ครั้งประมาณนี้นะผมไม่ได้มีใครผมเชื่อว่าสถิติเนี้ยก็ต้องมีคนเช็คไว้นั่นแหละนะครับแต่ก็ประมาณนี้นะครับมันเป็นข้อมูลอ้างอิงนะในส่วนการยิงจุดโทษอะไรหลายอย่างนะครับผมคงจะไม่พูดแค่ว่าพรีเมียร์ลีกในปีนี้มีจุดโทษมากที่สุดตั้งแต่ มีพรีเมียร์ลีกมาประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นใหญ่นะครับวันนี้ประเด็นใหญ่ในการ เซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคน สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชลซีแล้วก็แมนซิตี้นะครับในเวลานี้เองเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับที่แฮร์รี่เคนได้บอกกับแดนนี่เลวีไปแล้วนะครับว่าเขาขอให้เลวีเนี่ยรับทุกข้อเสนอที่มีมานะครับล่าสุดนะครับความหวังของ Manchester United ในการเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนแต่ต้องแข่งกับเชลซีและแมนซิตี้นะครับมีความเป็นไปได้สูงครับ แฮร์รี่เคนนะครับจะตัดสินใจย้ายทีมนี่คือแหล่งข่าวที่บอกกับ สื่อนะครับแหล่งข่าวมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับรายงานว่าจิมโรเลอร์นะครับซึ่ง เป็นแมวมองเนี่ยเขาดูสถานการณ์ของแฮร์รี่เคนแล้วนะครับแล้วก็มีการระบุในพวกในกลุ่มของเขาเรียกว่าการซื้อขายนักเตะคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสนอราคาแฮร์รี่เคนเริ่มต้นที่90ล้านปอนด์ก่อนนะครับในทางฝั่งแดนนี่เลวีเองเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับข้อเสนอแน่เพราะว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยได้แจ้งไปยังเลวีแล้วนะครับว่าคุณต้องรับข้อเสนอนั่นก็หมายความว่านะครับเกมที่สเปอร์แพ้ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยแฮร์รี่เคนได้ตัดสินใจบางอย่างแล้วนะครับและสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีโอกาส ที่จะเซ็นสัญญากับเคน รวมถึงซิตี้และเชลซีด้วยนะครับก็เคนนะครับ34ประตูจากการลงสนาม32นัดในทุกรายการในฤดูกาลนี้นะครับก็ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกนะยิง21ลูกนะครับแล้วก็อีก13แอสซิสต์ด้วยก็ผมบอกได้เลยนะศูนย์หน้าระดับโลกในยุคนี้เคนเท่านั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดกันนะครับเมสันกรีนวูดเนี่ยยิงประตูเฉียบคมในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่านะครับก็เมสันกรีนวูดนะครับได้ถูกบันทึกในสถิติใหม่นะครับของพรีเมียร์ลีกนะครับว่าเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดนะครับที่ยิงประตูได้16ประตู กรีนวูดอายุ10เท่าไหร่17ปีหรือเปล่า17ปี ผมจำอายุกรีนวูดไม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนะไม่งั้นพลาดนะครับก็ไหนๆก็พูดแล้วเนาะก็พูดให้มันชัดๆไปเลยเนาะว่ากรีนวูดอายุเท่าไหร่นะครับ เมสันกรีนวูดปัจจุบันอายุ19ปีนะครับก็สร้างสถิติใหม่นะครับในการเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้สูงถึง16ประตูนะครับก็แซงหน้าเวลูนี่เจ้าของสถิติเก่านะครับแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดยิงแค่13ประตูแค่นั้นเองไรกิ๊กตอนเป็นหนุ่มนะครับก็ยิงแค่12ประตูนะครับแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยยิงได้แค่8ประตูแค่นั้นเองนะกรีนวูดซัดไป16 2เท่าของโรนัลโดนะครับก็ให้เครดิตกรีนวูดประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเอดิสันคาวานี่นะครับล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับกูรูชื่อดังก็ยืนยันนะครับว่าคาวานี่นะครับได้ทำการต่อสัญญากับสโมสร Manchester United เรียบร้อยแล้วนะครับข่าวออกเมื่อวานนี้นะก็เซ็นเลยนะครับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับคาวานี่นะครับในเกมล่าสุดก็เพิ่งยิงประตูไปนะครับและโรมาโน่ก็พูดในรายละเอียดว่า คาวานี่เนี่ยเซ็นสัญญานะครับต่อกับแมนยูไปอีก1ปีนะครับแล้วก็จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่เซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไม่มีการมานั่งเขียนให้ดูว่าเซ็นแล้วประมาณนี้นะครับก็ภายในสโมสรรู้กันแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอห์นแม็กกินกันนะครับเรื่องราวของความพ่ายแพ้ของ Manchester United แพ้ไปขออภัยนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยแพ้แมนยู จอห์นแม็กกินกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังสำหรับนักเตะของวิลล่ามากเราทำได้ดีนะแต่อย่าลืมสิเรามีความทะเยอทะยานที่จะไปเล่นบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าแม็กกินกล่าวกับวิลล่าทีวีนะ การแพ้ Manchester United เนี่ยโดยเฉพาะลูกจุดเปลี่ยนหลายๆจุดจะเป็นจุดโทษจะเป็นกรีนวูดยิงจะเป็นลูกโขกของคาวานี่ล้วนแต่เป็นจุดเปลี่ยนของแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าไม่เคยชนะแมนยูครับตั้งแต่ปี 1995 นะก็นานมากนานมากจริงๆนะครับก็เมื่อวานนี้รู้สึกจะเป็นวันที่แมนยูขออภัยนะครับแอสตันวิลล่าเคยชนะ แมนยูด้วยนั่นคือเมื่อวานนี้นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องเก่าๆนะครับตอนนี้แอสตันวิลล่ายังไม่ชนะแมนยูตั้งแต่ปี 1995 เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของความเชื่อใจพอพ็อกบา ไมเคิลโอเว่นนะครับกูรูหนึ่งกูรูเนี่ยเขาได้มีการพูดถึงพอพ็อกบานะครับว่า คือจริงๆเนี่ย ใครก็รู้นะครับว่าพ็อกบาเนี่ยต้องการย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด ต้องการย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดซึ่งพ็อกบาเองเนี่ยต้องการแต่เขาไม่สามารถพูด ในที่สาธารณชนได้ในทางนักเตะเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้กันอยู่นะครับคืออันนี้ผมเอาจากแหล่งข่าวจากไมเคิลโอเว่นนะครับเขาบอกไว้ว่านะพรีเมียร์ลีก หลายๆคนนะครับก็ทราบนะว่าพอลเนี่ยน่าจะเล่นพรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลสุดท้ายนะ นี่แหละสิ่งที่โซชาเนี่ย เขาไม่ไว้ใจพอลพ็อกบาตรงนี้แหละก็คือพอไม่บอกอะว่าจะอยู่กับทีมอีกนานต่อไปหรือไม่นี่คือทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มไม่เชื่อมั่นในตัวของพอลพ็อกบารวมถึงโซชาด้วยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชกันนะครับเรื่องราวของซานโชเนี่ยมันต้องพูดให้เคลียร์นะ Manchester United จะยื่น80ล้านปอนด์ ผมพูดจบประโยคนี้พอเลยนะครับ Manchester United จะยื่น80ล้านปอนด์นะครับในสื่อต่างประเทศเขาคาดการไว้อะแหล่งข่าวจาก Daily Star ก็บอกนะครับว่าแมนยูมุ่งมั่นที่จะเซ็นสัญญากับซานโชแน่นอนนะครับก็จะยื่น80ล้านปอนด์เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลริงฮาลันกันนะครับเรื่องราวของฮาลันกับ Manchester United เนี่ยมันก็มีเงินก้อนใหญ่ที่ต้องจ่ายไงแต่เมื่อกี้ Manchester United เนี่ยจะเซ็นสัญญากับซานโช80ล้านปอนด์ การเซ็นสัญญากับเอลริงฮาลันนะครับต้องใช้ตัวเลขหลักล้านปอนด์วันนี้บาร์เซโลนานะครับสนใจนะครับ เอลริงฮาลันและแฮร์รี่เคนคือต้องการคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนแต่ทั้งสองคนคงเป็นไปได้ยากในสื่อต่างประเทศสปอร์ตรายงานว่าฮาลันเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนานะครับและก็อีกหนึ่ง choice ของบาร์เซโลนาก็คือเลาตาโลมาติเนสเป็นอีกหนึ่ง choice นะครับฉะนั้นบาร์เซโลนาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่คือเขาไม่เซ็นสัญญากับกุนแน่ และก็เมมฟิสเดปายด้วยเช่นกันฉะนั้น เรดาร์ของบาร์เซโลนายังจับตาสถานการณ์ของฮาลันอยู่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบูบาคารีซูโมเร่กันนะครับบูบาคารีซูโมเร่เนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางของริวส์ครับล่าสุดในวันนี้นะครับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอแล้วนะครับซูโมเร่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่35ล้านปอนด์นะครับฟุตเมคาโตรายงานว่านอกจากเลสเตอร์ซิตี้แล้วยังมีแอสตันวิลล่าวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับที่สนใจซูโมเร่อยู่ด้วยเช่นกันนะครับซูโมเร่เองเนี่ยสัญญากับริวส์ครับจะหมดในปี 2022 นะครับและเขายิงไปได้1ประตูกับอีก3แอสซิสต์จากการลงสนาม110 นัดให้กับต้นสังกัดริวส์นะครับก็ยิงไม่เยอะนะแต่เป็นคนสร้างสรรค์เกมให้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอดูฮาโดคามาวินกากันนะครับโอ้โหพูดถึงคามาวินกาต้องพูดถึงเรอัลมาดริดนะครับและมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับว่าเรอัลมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับต้องการเซ็นสัญญากับคามาวินกา ในสื่อต่างประเทศนะครับพูดถึงคามาวินกาวัย18 ปีนะครับว่า แหล่งข่าวมาจาก TF1 นะครับบอกไว้ว่าคามาวินกานะครับสนใจที่จะไปเรียนรู้ในต่างแดนนะครับฉะนั้นโอกาสที่จะไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก็มีไง อยู่กับเรอัลมาดริดก็มีไงเพราะต้องการเล่นต่างแดนละและ Manchester United นะครับก็มีความเชื่อกันว่าโซชาก็น่าจะสนใจนักเตะคนนี้นะครับเอามาเล่นคู่กับพอพ็อกบาถ้าพอย้ายก็เอาคนนี้มาเล่นนั่นแหละประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ 5 ประเด็นในพรีเมียร์ลีกกันนะครับวันนี้ 5 ประเด็นเนี่ยมีอะไรประเด็นอะไรบ้างเรื่องราวที่1นะครับเชลซีเนี่ยกลับ มาลุ้น top 4อีกแล้วแล้วก็ลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะเรื่องที่2นะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับคือราชาการยิงจุดโทษนะครับเขายิงจุดโทษไปมากมายนะครับซึ่งผมคงไม่ได้มานั่งนับแน่นะครับเรื่องที่3นะครับ แซม อัลลาไดซ์นะครับก็พาเวสต์บรอมิชอัลเบียนตกชั้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับเรื่องที่4นะครับ เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยตอนนี้ ลำบากเพราะว่าเพิ่งแพ้นิวคาสเซิลไปไงมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากนะครับแต่การเจอกับ Manchester United เนี่ยไม่ง่ายแน่แล้วก็เรื่องที่5นะครับลิเวอร์พูลนะครับมีลุ้นการจบ4อันดับแรกนี่คือ5เรื่องของพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ อีเดนอาซาเหรอเรื่องราวการแลกดีลเนี่ยคงไม่มีอะไรนะครับมาที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดกันนะครับคำถามสำคัญ โรนัลโดจะกลับมาเล่นให้กับ Manchester United อีกไหมคำตอบของผมจากสื่อในตอนนี้คือไม่ชัดเจนครับ ไม่ชัดเจนว่าโรนัลโดจะกลับมา ในสื่อต่างประเทศในช่วงค่ำคืนนี้นะครับได้มีการพูดถึงแอนเดรีย อันเนรี ซึ่งเป็น CEO ของ สโมสรยูเวนตุสเนี่ยแล้วก็เขาเพิ่งลาออกไปนะ ทีนี้เนี่ยเรื่องมันมีอยู่ว่า เกมที่แพ้มิลาน 0-3 อ่ะยูเวนตุสแพ้เล่นในบ้านอ่ะ ปรากฏว่า มันทำให้ยูเวนตุสเสี่ยงการหลุดพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทีนี้ดอนบาลอนรายงานว่าโรนัลโดกับสถานการณ์ของเขาเนี่ยมันอึดอัดนะ เพราะไม่มีทีมใดเลยนะครับได้ยื่นข้อเสนอขอเซ็นสัญญากับโรนัลโดซึ่งค่าเหนื่อยอยู่ที่30ล้านยูโรต่อปี30ล้านยูโรต่อปีอ่ะ ถือว่าสูงมากนะครับอยู่น้องๆเนย์มาร์เลยอ่ะ ปรากฏว่าวันนี้ก็ยังไม่มีใคร ยื่นซื้อโรนัลโด ภาวะที่ ยูเวนตุสประสบอยู่คือ เงินเดือนที่จะจ่ายได้อีกไม่นานคงจะไม่ไหว ประมาณนี้นะครับนั่นคือเรื่องใหญ่นะในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ยูเวนตุสนะครับมีรายจ่ายที่ค้างไว้อยู่ประมาณ ติดลบ113ล้านยูโร จากการระบาดของโควิดลบ113ล้านยูโรประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวใครต่อนะครับเรื่องราวของคนมาเทคโอเวอร์สโมสรเหรอคอนเนอร์แม็กไกเกอร์นักมวยเหรออันนี้ผมก็ว่ามันข่าวไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็จะพยายามหาประเด็นที่ชัดนะ ประเด็นของซานโช80ล้านปอนด์ผมพูดไปแล้วนะครับก็ปิดท้ายเรื่องราวของซานโชนี่แหละแต่เป็นเรื่องราวของลิเวอร์พูลที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คือประเด็นของเจอร์เก้นคล็อปกับซานโชมีอยู่ว่า ถ้าเหตุการณ์การย้ายทีมของนักเตะคนใดคนหนึ่งใน3ประสานแนวรุก แนวโน้มจะเป็นโมเมดซาร่า และซาดิโอมาเน่ เนี่ยในสื่อต่างประเทศพูดอย่างเงี้ย มันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ทั้งสองคนเลยนะมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ทั้งสองคนของลิเวอร์พูล ที่จะมาปิดดีลซานโชได้ มีแค่นี้แหละ รายละเอียดของข่าวลึกๆอ่ะเพราะอะไร เพราะว่าซานโชถูกตั้งราคา80ล้านปอนด์นะครับซาร่าเนี่ยย้ายทีมเนี่ยใกล้100ล้านปอนด์แน่มาเน่ก็เช่นกันฉะนั้นดีลใดดีลหนึ่งย้ายนะครับสิ่งที่ครอปวางแผนไว้ก็คือการดึงซานโชนั่นเองนะครับจนกว่าแมนยูเนี่ยจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการปิดดีลซานโชได้ครอปก็จะไปหาดีลอื่นประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะครับก็สรุปประเด็นสำคัญหลายอย่างไปแล้วนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงการทำนายผลนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ1-1 เรื่องราวของแฮร์รี่แม็กควายนะครับจะพลาดการลงสนามกับเลสเตอร์ซิตี้แน่นอนแล้วนะครับแมนยูต้อง rotation แม็กควายมีโอกาสพลาด รอบชิงชนะเลิศนะแต่ขอให้สโมสรเนี่ย official เรื่องของปัญหาการบาดเจ็บก่อนนะครับแล้วก็เรื่องราวของการเสริมทัพหลายๆดีลนะครับผมพูดหมดไปแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ